ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่เดี๋ยวแพน ตันตันตัน บีมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกตื่นเต้นมากๆ เป็น Harry Potter ดีกว่า ประตูทางเข้า Harry Potter แล้วค่ะ คนเยอะมาก เข้าแล้วเด้อ ว้าว สวยจังเลยข้างใน รถไฟรถไฟรถไฟ เฮ้ย สวยมาก แต่คนเยอะมากไม่รู้จะถ่ายรูปยังไงนะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยค่ะ ทำไมพูดเนอะ มีคนแต่งคอสอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ซื้ออุปกรณ์ได้จากในนี้แหละ วันนี้เรากำลังจะมาซื้อ ButterBeer กัน <laughs> ต่อแถวไม่นานมากนะคะ ประมาณ10 นาที แก้วละเท่าไหร่คะ ไม่รู้ <laughs> นี่ไง แก้วละ 600 เยนเหรอ
冷たいものとあったかいものです。なんかあったかいものが冬限定。
あったかいので。はい、じゃああったかいのでいいよね。
ได้แล้ว
冷たい方。
ของบีมเอง นี่ ButterBeer ในตำนานนะคะ เห็นปะ อร่อย อร่อย <laughs> อร่อยมากค่ะ มันรู้สกปรกลงมกไงไม่รู้ว่า <laughs> ต้องมาชิมให้ได้นะคะถ้วยละ600-700 เยนนะคะ อร่อยอะค่ะ